สวัสดีค่ะ
สาวน้อยเหรอนางเอกใช่ไหม
มาแล้วพี่น้อง
สาวน้อย₺เพลินโชว์นี่ต้องเป็นนางเอกใช่ไหมป้านางเอกสาวน้อย₺เพลินโชว์พี่น้อง ยังเหมือนเดิมครับ หน้ายังเหมือนเดิมอยู่เลยป้าดทั้งขี้หูขี้ตาพี่น้องสิว่าคอยบอกเป็นได้เนาะน้ำบ่อาบแม่นเชื่อจริงพี่น้องเฮ้ย
อยากนอน
เอามีของมาไป
ไม่รู้เลย ไปดูกันเถอะ พี่น้องค่ะ
ต้องสิบสี่แล้วเขาอาบน้ำอาบท่าแล้วเขาจะไป มันไปมันเล่นอยู่ที่ประกาศเลยไหมได้ล่ะนักร้องมาอยู่ได้ล่ะมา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 เป็นไงลูกมามามาครั้งแรกเลย มาวันแรก
มามารู้จักกับซอใหญ่เนี่ยซอใหญ่ อันนี้ซอใหญ่นะเนี่ย อันนี้ซอใหญ่
มาเทื่อแรก มาเทื่อแรก
บ่เคยมาครับ
พอดีอ่าบอสให้อันให้พ่อดูแลให้แล้วก็สิไปพุ่น
เป็นยาย
ไปน้ำกัน ไปน้ำกัน
เฮาให้เป็นยายติ
สาวน้อย₺เพลินโชว์ครับ นักร้องมาใหม่ พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงแหละอืม
นอนหัวก็ตื่น ฮอด อั่น บ้านพัก
ดวงดีได้นี่มาหอดกับผ้าแบะโดมเลย
เลิศ
ครับขอบคุณครับ
ครั้งแรกที่มาโดมครับ
บ่เคยเห็นครับ เราบ่เคยมาเทื่อแรก
โลโก้ ซื้อโลโก้ มาทางดังคม
โลโก้
หืมเนียน โอ้ย
ตื่นเถาะตื่น
เป็นจังไงมาเห็นโดมหรือเป็นจังไง
ตกใจมาก ครับใหญ่มาก
ฮะ ฮะ
บ่ บ่เคยเห็น เคยเห็นแต่ในไลฟ์สด บ่เคยมา มาเป็นเทื่อแรกครับ
อืม อ่ามาเป็นครั้งแรก
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เป็นคนไส
นอนตื่นขึ้น
ถามเถอะเอาเอาเอาให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์เอาให้สัมภาษณ์
สัมภาษณ์บ่ได้เสียงบ่มี
ก็ติดตามพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ได้คลิปหนึ่ง
เป็น
อยู่
น้องน้องเอ่อลูกลูกอยู่บ้านที่ไสเกาะ
ก็ติดตามพี่อยู่ อยู่ศรีบุญเรืองครับ
สีบุญเรื่องเหรอเขาไปเรียนขึ้นนี่
อุ๊ย
หม้องไปเล่นเมื่อคืน
เคยเป็นหมอลำบ่
บ่ครับ
บ่ปาดผู้ว่าเก่าสีบุญเรื่อง
เขาตายแล้วเขาตาย
อายุอายุกี่ปีนะ
ศรีบุญเรืองครับ ตอนนี้ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามมีเท่าไหร่
เก้าปี
โอ้ยอย่ามาทราบพี่เถอะ
ยี่สิบสามปีครับ
นี่ยี่สิบสี่เนาะบ่เคยเป็นหมอลำมันบ่
บ่ครับ บ่เคยไปหมอลำพ้อเทื่อแรก
อันดับแรก อันดับแรกที่มาเนี่ย อันดับแรกเลยต้องมาด้วยใจ
แม่น
อันดับสองก็คือความอดทน สิอดทนได้บ่เพราะว่าไปกับพ่อนี่คือ
นอนหน้างานอย่างเดียว
ไม่ให้สบายแน่นอน
ใช่
ต้องให้ถ้าผ่านจุดนี้ได้ก็คืออยู่ได้
ครับ
แล้วก็มันสิมีนู่นนี่นั่นมาเราก็บ่ต้องไปเก็บใส่ใจ เราบวกบวกบวกเข้าไว้ อันไหนลบลบมาเราบ่ต้องไปใส่ใจ คิดบวกตั้งใจเอา
บวกนี่บ่แม่นว่าไปตีเขาเดะ
อืม ตั้งใจเอา เพื่อคุณยายอ่ายายเราอยากให้มาหลาย
อยู่นำยายบ่ครับ
เอาขอให้ตั้งใจเอา
ครับเป็นนำยาย ยายมัก
คือเอื้อยเลย ชีวิตช่างเหมือนเราเสียเหลือเกิน
แต่เขาอาบน้ำนะ มึงไม่อาบ
เขายังไม่แต่งหน้าค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาแต่งหน้าก่อนเนาะ
แต่แต่
ขึ้นฮ้านมื้อใดอย่าเพิ่งแกะนะมึงเพิ่งแกะ
บอกเขาเขาเขาไม่ให้เห็นอันนั้นอยู่แล้ว
อืม
เขาไม่ให้เขาไม่ให้เห็นกล่องเขาไม่ให้เห็นไปรษณีย์อยู่แล้ว
อืม
เอาเอาเอาสัมผัสต่อ
ฮอดไสแล้วว่าหั้นนี่
อืมหอดใช่ละโอ้กูเหมือนอีสัมผัสเว้ยหดเสียง
สิไปฉีดดาก
อายุยี่สามปีมาจากศรีบุญเรือง
ครับ ศรีบุญเรืองครับ
พ่อแม่อายุไสกลูก
ศรีบุญเรือง
แม่อยู่บ้านครับ แม่เลี้ยงน้องอยู่บ้าน
อืม อืมเนาะ
มีน้องพร้อม
น้องเพิ่งมีน้องครับพ่อไปเฮ็ดงานครับ
พ่อเด้ พ่อเด้ อืม
ใครอยู่บ่แม่นลูกกำพร้าคือหล้า คันเป็นลูกกำพร้านี่
พ่อ เป็นพ่อ อั่น พ่อใหม่ครับ เป็นพ่อเลี้ยง
โอ้เป็นพ่อใหม่
อ๋อคือกันล่ะซั้น ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด
อืม เอาสู้สู้สู้
เอาอีเปอร์
แล้วอีเฟิร์นเขาจักเขาติ
โอ
ให้กำลัง้ใจให้กำลังใจสู้สู้เท่านั้น สู้อดทน เห็นบ่นี่ เขารวยกระดอกเขายังเห็ดแบบติดดิน
ว่ารวยหยัง
เขาลงรอ
ค่าพาเสียงแสนหนึ่งพู้นหาอยู่นี่
ฮะ เออเดี๋ยว แม่จัดการให้ เอาสู้เอาสู้เอา เอาโอเค ฟังฟังฟังเดี๋ยวจะพาไปกินข้าว
ครับ
มาโชคดีมากเลย
มาเทื่อแรกครับ
มาครั้งแรกก็ได้เข้ามาโดมเลย
พ่อพามาเทื่อแรก
แม่น
ปก
เซอร์ไพรส์มาก
ปกติไม่ค่อยแสดงว่าดวงดวงสีสมพงษ์
บ่ มาครั้งแรกก็ได้ขึ้นรถพระเอกกานต์ชัยเลย
เออ มาครั้งแรกก็เข้าแวะเข้าโดมเลย
แต่บ่เคยมาจักเทื่อ นอนตื่นขึ้นมา เอ้า พ่อบอกว่ามาฮอดโดม
น้องบอกว่าน้องติดตามหลายอยู่ คือได้ติดตามเอื้อย
บอก
ติดตามพี่อ๋อมแอ๋มอยู่
มักหมอลำเต
ของหมอลำครับ
อืมมักหมอลำ
หมอลำร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ว่าบ่ท่านให้ลองฟังดอกเพราะว่าเพิ่งตื่นใหม่
ผม
เออ
ป๋อมก็ตื่นใหม่เสียงก็บ่มี
โอ้ยแต่มึงบ่ตื่นมันก็เสียงบ่อึดบ่อยากดอก
เตะปากหนูแล้วหนึ่ง โอ๊ย
เอาถือว่าโชคดีมากนะ
มาอยู่สาวน้อยมีแต่
เออ
พ่อครับ
เฮง
เฮงเฮงถ้า ถ้าคิดดีทำดีมันก็มีแต่เฮงไปหนา
แม่น
ปกติก็บ่ให้คนไปนำอยู่แล้ว
แม่น พระเอกกานต์ชัยเลาบ่ผู้ใดดอก
บ่อัน
เพราะว่าเลาตัวเจ้าของเลาก็สิบ่รอดแต่ละมื้อเลาย่างก็บ่ไหว
มันมันมัน มันมันสิเป็นน้ำดวง เขาบ่ฮู้ได้ว่าเขาอันเอ็นก็ออดิชั่นย่างกันไปพอดี ก็เลยแซวว่าเออรับแน่ผู้ชายนั่นรับแต่ผู้หญิงมาหลายหลายว่าเขาก็เขาก็เฮกันขึ้น
ปกติเลา อั่น
บ่บ่วุ่นวายนำไผเลย
บ่บ่ไปไสเลาสิอยู่แต่เต็นท์เลา
อืม
ครับ
อ้าวสู้ปังปังเฮง
จะได้คิด
สู้ครับขอบคุณครับ
เฮง อ่าเฮงเฮงปังปัง
ขอบคุณพ่อครับที่พามา
เออ
ลูกยายไลต้องปัง
เพราะว่ามาฝึกเอา ฝึกลองฝึกล่ำเอา
ครับ
บ่คันพ่อ
เดี๋ยวสิเอาก่อนลำเพื่อนให้
บ่ อั่น คันผ่านแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ไลได้ก็คือแบบว่าผ่านซุคน
ละแฟนจ้าแฟนหมอลำดีมาแล้วเสียงแฟนแฟน มาถามข่าวว่าเด้เนาะเดี๋ยวจะเอาก่อนให้
นึกว่าสิว่าสิจ้าแฟนจ้าแฟน
ถามเรื่องราวบักอายที่เคยได้ผ่านมา
แสนดีใจนำมากล้นหนนั่งในสนาม
เอาหน่อยเอาปัดสิบโดนอันนี้หอดใช่หรอแต่แฟนจ้าแฟนหมอลำดีมาแล้วเสียงแฟนแฟน มาถามข่าวว่าเด้เนาะถามเรื่องราวบักอายที่เคยได้ผ่านมาน้ำใจแฟนที่ท้อฟ้านอท้อฟ้า ยังจำเจืออยู่คือเดิม ยังเคยเติมแรงใจสู่วันบ่ลืมสิ้นบ่เคยสอนไผเด้อเฮาบ่
เปิดตัวเรียบร้อย
ลูกศิษย์คนแรก
เดี๋ยวเฮาสิไปหาเบิ่งหันเดี๋ยว
เปิดตัวลูก พ่อกานต์ชัยคนแรก
เอาเอาเอาให้มันครบเฮาสิไปเบิ่งหัน
นี่ผู้จัดการเปิด
โอ้นี่เปิดเปิดรู้จักเขาไหมน่ะเปิด
เขาเป็นผู้จัดการ
อื
อู
ม้
ยอีเปอร์
โอ้เปิด
โอ้ยอีเปอร์ก็อยู่เป็นว่ะ
อย่าเพิ่งเปิดของไผเออตื่นเต้นเดี๋ยวว่าว่ามึงแจ้งหน้าที่เหรอ
อีกสิบสามวิ
อีกสิบสามวิบ่เออสามอีกอีกยี่สิบกว่าวิเอาเอาฝากอ่าเบิ่งแย่งลูกไส้เลยนะพี่น้องเมื่อแรกที่เขาไล่สดน้ำมามาวันดีด้วยนะ มาวัน
พฤหัส
Happy Valentine ด้วยวันนี้วาเลนไทน์ด้วย 14กุมภาพันธ์มาอะไรแล้วก็แวะพาแวะโดมถือว่าโชคดีมากครับผมฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
ฝากพี่น้องเบิ่งแย่งลูกไส้หลากลูกไส้พอยการไส้ใหม่ในเด้อ
น้องโลโก้
กันโดนๆหักไปยาวๆ
น้องโลโก้
FC พลังเงียบ ฝาก FC พลังเงียบด้วยนะครับผมวันนี้เจอกันที่ไลฟ์สด น้องโลโก้เพชรบ้านแพ
ลูก พ่อใหญ่แลมโบ้
ง อืมเอา
พ่อใหญ่แลมโบ้
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
บ่ลูกลูกพ่อแกมโบ
ได้ชื่อแล้ว
พี่น้องก็ได้เจอกันที่ใหม่